พยานได้รับข้อมูล GPS จากจำเลยที่1ตามเอกสารหมายร16นะครับ พยานได้เห็นการแถลงข่าวจากตำรวจภาคหนึ่ง เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ได้มีการกล่าวถึง GPS ไว้ด้วย จากนั้นพยานได้ดูรายการโหนกระแสออกอากาศ ซึ่งออกอากาศในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งมีการพูดรูปภาพถ่ายของผู้ตายที่ผู้ตายถ่ายรูปคู่กับพรรคพวกบนเรือ ว่าถ่ายในเวลาเท่าไหร่ ซึ่งพยานพบความผิดปกติ พยานจึงจัดทำเอกสาร GPS เอกสารหมายร67 ซึ่งจะอธิบายความผิดปกติดังต่อไปนี้ ตามเอกสารหมายร67 หน้าที่ 2 นะครับ ผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เปิดหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หมายร67 ที่เราเข้าไปพิสูจน์ที่ชั้นศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ และคำพิพากษายกฟ้อง โดยลุงอัจฉริยะ พี่มนตรี และพี่เอกปาจีน ถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในคดีย่อยของแตงโมนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ แต่สิ่งที่เราพิสูจน์คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ที่เราพิสูจน์และยกฟ้อง เอกสาร EP นี้ที่ผมกำลังพูดถึงนี้ เราส่งมอบให้กับ DSI ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐต่อไปนะครับ เพื่อเทียบเคียงกับสำนวนคดีหลักนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าทุกคนจำได้คลิปวิดีโอ จุดนี้นะครับ ที่เขากำลังร้องเพลงนะครับ แตงโม เรามีผู้เชี่ยวชาญ ด้านภาพเงาและแสง ทำงานคู่กับผู้เชี่ยวชาญด้าน GPS พี่เอกราชนามโภคีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เจาะข้อพิรุธการเดินเรือของแตงโมว่าคืนนั้นเกิดจากอะไร เราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเรือลำที่2มาเทียบ จุดนี้นะครับที่แตงโมร้องเพลงนะครับ จะอยู่แถวมัสยิดร่วมจิตนะครับ จะเป็นเวลา 20:29 น.ที่แตงโมร้องเพลงแล้วมีเสียงคำว่าเอาเพื่อนมานี่นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร แต่เราสามารถพิสูจน์ด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ จริงเสมอ และศาลเชื่อว่ามีเรือลำที่2มาเทียบ เราใช้นิติวิทยาศาสตร์ ด้านภาพเงา การอักเหของแสง การเคลื่อนไหวของแสง ตรงแก้ว ตรงเสื้อ และเรือลำที่2สูงกว่าเรือลำแตงโมที่แตงโมนั่ง เราสามารถพิสูจน์ เดี๋ยวผมจะอ่านตามคำพิพากษาของหมายนี้ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไง การเคลื่อนไหวของคลิปวิดีโอที่แสดงตรงนี้ คือเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเรือลำที่2มาเทียบ และเราใช้ระบบซอฟต์แวร์ที่พี่เอกราชนามหกขินได้พัฒนา เจาะข้อพิรุธการเดินเรือและออกมาเป็นค่า ซึ่งค่าความลึกหายไปนะครับ เกิดขึ้น Sonar interference นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณรบกวนกันคือเรือสองลำสัญญาณกวนกันมันเลยทำให้ค่าความลึกหายไป และเรือได้หักมุมฉาก จุดนี้คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่เราพิสูจน์ ซึ่งเราส่งมอบให้กับ DSI ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐต่อไปในปัจจุบันนี้นะครับคดีแตงโม เพราะลุงอัจฉริยะโดนฟ้อง นะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาท เราจะต้องไปที่กระดุมเม็ดแรกคือเจ้าหน้าที่รัฐว่าบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิดหรือไม่นะครับ หรือทุจริตหรือไม่ นั่นจะเป็น step ต่อไปที่ทาง DSI ในปัจจุบันกำลังตรวจสอบนะครับและรับเอกสารนิติวิทยาศาสตร์ใบนี้ใบที่1ที่ผมกำลังเสนอตอนนี้ครับเดี๋ยวจะมีต่อไปนะครับมีหลายใบครับแต่ผมเสนอจุดนี้กับจุดแรกก่อนคลิปวิดีโอที่ผมแสดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูคำพิพากษาที่ผมอธิบายต่อหลังจากนี้นะครับ ในเวลา 20:36 น.เรือลำเกิดเหตุหักเลี้ยวมุมฉาก ได้จอดกลางแม่น้ำเจ้าพระยา และค่าระดับความลึกของน้ำหายไป ปรากฏดังกล่าวเรียกว่า sonar interference หรือการรบกวนจากคลื่นโซน่านะครับ เกิดจากเรือลำที่2มาอยู่ใกล้กันนะครับตามภาพที่ผมได้แสดงข้อมูลในตรงนี้นะครับซึ่งเอกสารนี้เป็นเอกสารคำพิพากษา ที่ลุงอัจฉริยะเข้าไปพิสูจน์ชั้นศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาท และยกฟ้อง และศาลเชื่อคำพิพากษายกฟ้องตามท้ายคำฟ้องที่ผมแนบแสดงในตอนนี้นะครับ เอกสารที่ผมแสดงตรงนี้คือเอกสารคำพิพากษาที่ลุงอัจฉริยะยกฟ้องนะครับในข้อหาหมิ่นประมาท แต่ใจความเนื้อหา51แผ่นหรือเนื้อหาทั้งหมดนะครับคือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ที่เราตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐและเราส่งมอบให้กับ DSI นะครับ เส้นสีเขียวฝั่งขวามือข้างล่างคำพิพากษายกฟ้องและข้างบนเนื้อหาชัดเจนลองอ่านดูนะครับ ทั้งหมดนี้คือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ตัวที่1ที่ผมแสดงนะครับเดี๋ยวมีตัวที่2นะครับ ผมขอฝากพี่ป้าน้าอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับแตงโมเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโม ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลานะครับสิ่งที่พวกเราทำไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียว แต่พวกเราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริง ทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ความถูกต้องจริงเสมอ นะครับ ช่องผมคือช่องหลักทีมงานคุณหมอธวัชชัยทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาในใต้คอมเมนต์ผมนะครับผมให้ผู้ใหญ่ทุกๆคนอ่านนะครับมีพลังบวกมากครับเราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมในการทวงความยุติธรรมในครั้งนี้ ความยุติธรรมเป็นของทุกคนและทุกคนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้นะครับ ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู เอกสาร ต่อไปในหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ของลุงอัจฉริยะ ในคลิปต่อไปนะครับฝากแชร์ครับทุกคนครับ